คงดี ใครคนนั้นน่ะคนที่ตามหา ร้องผิดอีกแล้ว
ไปนอนไปนอนปะ
ใครจะร้องต่อ
ตามมุกให้หน่อย มุกร้อง ไป หงหยกป่วยอย่างเงี้ย นะไม่ลุกจะอุ้มมานะ
ยังไม่ดีเลยอ่ะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
เธอพักก่อนเถอะ จริงไป
อีกรอบหนึ่งก่อนอีกรอบหนึ่งรอบเดียว
ไป
รอบเดียว
มุกมา ไวป้า นั่นขนาดคิดไม่ออกนะ
โอ้ยร้องไปก่อนเลย
เอ้า เอาท่านจะร้องไหมเนี่ย โอเค หงหยกอะรอบสุดท้าย
ร้องไปก่อนร้องไปก่อน ใจ มันเจ็บลึกๆอยู่ ลึกๆกับสิ่งลวงรอน้ำค้างเพียงหยด เราเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป ฉันพอได้ฉันใน โลกเลือนทุกอย่างชีวิตอันเบาบางจางหาย รู้ดีว่าเป็นใคร ไม่มีราคา เป็นแค่คนผ่านมา เท่านั้น ยิ้มตอนที่เจอ เจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไป ในใจโหยหา เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่คอยยืมมา แลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลา คืนให้เจ้าของ เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่น ขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่ขอยืมมา แลกมาด้วยน้ำตา เมื่อถึงเวลา คืนให้เจ้า
ไปนอนไป
ร้อนอะ
ไปนอนไป
ไม่อยากนอนอะ
ไปพักก่อนเมื่อกี้เสียงมันไม่ไม่มีแล้วเนี่ย ติ้นสุดฤทธิ์นะ เร็ว
ไม่เอาเดี๋ยวง่วง
ไม่เอาเธออย่าฝืนตัวเองนอนก็คือนอน ที่มันป่วยกันมากขึ้นเรื่อยก็เพราะไม่ดูแลตัวเองนั่นแหละ
เอาน้องไม่ได้เลย อันนี้ก็ไม่นอน
เราติดหวัดกันแน่เลย
จริงเหรอ
ไหนบอกนอน นอนนอนนอนพัก นอนพัก
ที่คงไม่ทำให้เรา
ใจ
เป็นหยังอ่ะ
ใจ เล็ก
นอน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 เก็บแรงเดี๋ยวรันทรูไม่มีแรงนะ รีบนอน อย่าซ้อมเยอะ เออ เออ ใจอกเอ๋ย
ๆใจเล็กๆมันเจ็บลึกๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงลวง รอน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป ครั้นพอแต่ฉันลง ลบเลือนทุกอย่าง แล้วเราอะไรต่อ อร่อยดีเหรอ หมอมา
ฮะ ฮะ
ชีวิตอันบอบบางจางหาย